สวัสดีครับ จบไปแล้วอีกหนึ่งเกมการแข่งขันของทีมชาติไทยหญิงในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่พบกับญี่ปุ่น ผลการแข่งขันทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป 7-0 เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนและชาวต่างประเทศว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ ทีมอาเซียนยังพูดยากในเอเชียนคัพ การแข่งขันเป็นทีมของญี่ปุ่นอยู่ในระดับใหม่ทั้งหมด ถ้าพวกเขาพลาดถ้วยรางวัลฉันคงช็อก มันยังห่างไกลจากระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆ โชคร้าย โชคไม่ดีสำหรับสาวไทยในขณะที่พวกเขาต่อสู้กับแชมป์เก่าและอดีตแชมป์โลก ไม่แปลกใจที่เห็นนาเดชิโกะแล่นผ่านประตูไทยราวกับไม่มีอะไรเลย บอกคุณแล้วญี่ปุ่นดีกว่าเยอะ กลับมาเข้มแข็งประเทศไทย คนญี่ปุ่นแข็งแกร่งเกินไป ยินดีด้วยพี่น้องชาวไทย หวังว่าประเทศไทยจะเคารพเวียดนามด้วย ประเทศไทยพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว มันใช้ได้ ข่าวร้ายเข้มแข็งไว้ประเทศไทย ตั้งสติไว้เพื่อน ไม่เป็นไรสาวๆของคุณทำดีที่สุดแล้วจากเวียดนามด้วยความรัก ไทยแลนด์ดีมาก ประเทศไทยพยายามดีที่สุดแล้ว มันใช้ได้ มันคือประเทศญี่ปุ่นสู้ต่อไปประเทศไทย จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นของชาวอาเซียนและชาวต่างประเทศที่มีความคิดเห็นกันหลากหลายกันไปตามการแข่งขันนะครับ ซึ่งอีกคู่หนึ่งที่แข่งพร้อมเดียวกับทีมชาติไทยคือทีมชาติเกาหลีใต้กับทีมชาติออสเตรเลีย ผลปรากฏว่าทีมชาติเกาหลีใต้เอาชนะทีมออสเตรเลียไปได้ 1-0 นะครับ